เส้นทางจะเข้าในตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะหากหากเดินทางมาตั้งแต่ขวามิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเวียงจันทน์หนองคายผ่านถนนท่าเรือแห่งนี้จุดที่จะแยกเข้าในตัวเมืองมันจะมีสองเส้นทางก็คือเส้นทางถนนกำแพงเมืองและเส้นทางเลียบแคมป์ของนั่นเองจุดนี้จะแม่นเป็นวงเวียนลักแปดหรือว่าวงเวียนที่เอิ้นว่าเป็นสัญลักษณ์ของอาเซียนเนาะทุกท่านเนาะก็คือจุดนี้เองถ้าว่าเขาจะเข้าในตัวเมืองรถโดยสารที่เพิ่นแล่นประจำทางแม่นจะเข้าไปเส้นทางเลียบแคมป์ของก็คือแลนซื้อถ้าว่าเข้าวงเวียนนี้แต่ว่าเส้นทางตัวนี้แมนเป็นถนนกำแพงเมืองเนาะที่จะแมนเลียบนอกตัวเมืองแล้วก็จึงโค้งเข้าในตัวเมืองจะพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศในระหว่างเส้นทางถนนกำแพงเมืองนี่เนาะเลียบเส้นทางนอกที่จะเข้าไปในจุดใจกลางเมืองจุดใจกลางเมืองก็คือแมนตั้งแต่ในขอบเขตที่เอิ้นว่าประตูไซเนาะอ่าแล้วก็จะแมนแถวพระธาตุหลวงแถวอ่าแคมป์ของพุ่นเนาะอันนั้นก็คือจะเป็นจุด center แถวนี้ก็จะเป็นรอบนอกนั่นเองเนาะอ่าหลายท่านอาจจะว่าแถวนี้ก็เป็นในเมืองก็แม่นเช่นกันเนาะแต่ว่ามันจะเอิ้นเป็นรอบนอกนั่นเองนี่ก็คือจะแม่นเป็นถนนกำแพงเมืองเส้นทางที่จะผ่านศูนย์การค้าลาวไอเต็กผ่านเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงเนาะเป็นเส้นทางที่เขาสามารถลัดเข้าในตัวเมืองก็ได้เนาะลัดออกมาใส่ ถนนท่าเรือเพื่อจะออกไปใส่ขวามิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งบรรยากาศในช่วงระยะนี้เนาะก็จะเป็นฤดูฝนพาในบ้านเฮาเนาะเป็นช่วงที่เอิ้นว่าจะมีสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลาเลยจะมีฝนตกเป็นบางช่วงระยะจะเอาแนวนอนบ่ได้บางช่วงฟ้าแดดอีกจักหน่อยแรงมาก็จะมีฟ้ามืดครึ้มและฝนตกเนาะ ปัจจุบัน ในบ้านเฮาก็จะแมนอยู่ในช่วงของท้ายเดือนมิถุนาสองพันยี่สิบห้าก็จะเป็นกลางปีสองพันยี่สิบห้ากันแล้วเนาะในขอบเขตของตัวเมืองเวียงจันทน์สิ่งที่ที่เห็นในหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีโครงการการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือจะแมนเป็นรถเมล์สาธารณะเนาะเป็นโครงการขนาดใหญ่ของรัฐบาลที่เพิ่นดำเนินอยู่ในปัจจุบันนี้ถ้าจุดนี้เอามาฮอดแล้วถ้าเขาต้องการที่จะไปดงคำสร้างเนาะให้เราเลี้ยวทางก้ำ ขวามือนี่แม่นจะลัดออกไปใส่ดงคำสร้างหรือเราจะโค้งกลับไปใส่อ่า ท่าบกท่านาแล้งก็ได้เช่นกันเด้อทุกท่านเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นเส้นทางที่ตัดผ่านในหลายๆจุดทุกคนเนาะบรรยากาศสองข้างทางในจุดนี้ข้อเสียเนาะในบ้านเฮาที่ข้าพเจ้าจะมักเว้าอยู่เรื่อยๆเลยเนาะเส้นทางมันก็ดีอยู่เนาะเส้นทางในตัวเมืองแต่ว่ามันยังขาดในเรื่องของการดูแลโดยเฉพาะก็แม่นเป็นขี้ดินที่อยู่เลียบตามแคมทางเลยทุกท่านเนาะถ้าข้าพเจ้าขออนุญาตเปรียบเทียบเนาะใส่เส้นทางที่ข้าพเจ้าไปเห็นมาอยู่ในทาง อ่าต่างแขวงของลาวเฮาเนาะก็คือจะแม่นเป็นสวรรณเขตนี่ในตัวเมืองของเพิ่นนี่นี่แม่นเส้นทางที่เป็นเรียบแคมทางเลยเนาะจะแม่นบ่มีขี้ดินทรายบ่แล้วก็บ่มีขี้เหงื่อเนาะอันนั้นก็คือเป็นสร้างความสวยงามเลยรวมถึงทางปากเซจังซี่เนาะตัวเมืองปากเซเนี่ยก็สวยงามได้ทุกท่านเนาะแต่ว่ากลับมาเบิ่งตัวเมืองเวียงจันทน์ของเฮาแล้วก็ยังเห็นได้ว่ามีขี้เหงื่อเนาะแล้วถ้าว่ามื้อใดฝนบ่ตกนี่มื้อใดแดดออกนี่จะแม่นอ่าเวลารถขี่กายเขาก็จะมีขี้ดินปิวแล้วเนาะเจ็บตาเลยเนาะหาว่าเขาบ่ใส่หมวกกันกระทบขี้ดินทรายส่วนหลายเนาะมันจะเห็นทุกคนเนาะเห็นว่าเนาะนี่อยู่เรียบตามสายทางไปขนาดฝนตกไอ้ทุกท่านเนาะมันก็ยังมีให้เห็นอยู่ฝนตกซอกเข้าไปไหลในท่อระบายเฮ็ดให้ท่อระบายอุดตันเฮ็ดให้มีน้ำท่วมขังในช่วงที่ว่ามีฝนตกมาเนาะเราก็จะเห็นอยู่เรื่อยเลยที่มีข่าวว่าเวลาฝนตกมาจะมีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ขอบเขตของนครหลวงเวียงจันทน์โดยเฉพาะก็แม่นอยู่แถวใจกลางเมืองเลยเนาะก็เนื่องด้วยว่าเป็นสภาพแบบเรียบทุกท่านเนาะอาการแบบว่าอ่ายังมีแบบนี้เนาะอ่าขี้ดินรอเรียบตามสายทางแล้วก็อุดตันบ่ได้มีการดูแลใส่เหือจังซี่เนาะตามสายทางเส้นนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศลักษณะประมาณนี้เลยอ่าก็จะแม่นผ่านบ้านหนองไฮดอนก้อยเนาะเส้นทางอ่าจะเป็นโพนป่าเป้าโพนทันเข้าไปในตัวเมืองเลยทุกท่านระยะทางเขาจะบ่ไกลดอกเนาะถ้าว่าในตัวเมืองเวียงจันทน์ของเราเส้นทางที่จะออกลัดไปมาหาสู่กันมันก็บ่ได้อยู่ไกลกันได้ทุกท่านเนาะตัวเมืองเวียงจันทน์ของเราก็ถือได้ว่าเมืองน้อยนะถ้าข้าพเจ้าว่าแล้วมันก็รู้สึกว่าออกจากจุดนี้ไปหาอีกจุดหนึ่งไปหาอีกเมืองเมืองต่อเมืองอย่างซี่นะก็ใช้เวลาบ่ได้ด่วนดอกในการเดินทางถ้าว่าเป็นมื้อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนาะเป็นมื้อที่ว่าหลายๆท่านจะพักผ่อนแล้วก็จะเดินทางออกนอกตัวเมืองหลายกว่าที่จะเข้ามาในตัวเมืองอ่าในนครหลวงของเฮานี่ส่วนหลายแล้วมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ผู้คนก็บ่ค่อยจะนิยมเดินทางกันส่วนหลายก็จะแม่นอยู่กับบ้านถ้าว่าไปลิ้นเที่ยวก็จะแม่นออกไปในพื้นที่นอกหลายกว่าที่จะเดินทางเข้ามาในตัวเมืองเนาะก็คือดังภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เลยเนาะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วแม่นเส้นทางโล่งโล่งเลยแหละเนาะมีแต่ในอ่ามื้อจันทร์หาศุกร์ที่เขาเจ้าเดินทางเข้ามาในเฮ็ดเวียกในตัวเมืองส่วนหลายก็จะเป็นผู้คนที่เดินทางมาตั้งแต่ทางนอกเนาะทางเขตนอกเข้ามาในตัวเมืองทุกท่านนี่บรรยากาศก็คือเป็นประมาณนี้สวยงามเนี่ยในระยะนี้เนาะข่าวเอาในตัวเมืองของเราพื้นที่เปล่าว่างพื้นที่โล่งก็ยังมีหลายเลยทุกท่านในตัวเมืองเวียงจันทน์ถ้าเขาออกมารอบนอกจังสิพื้นที่ที่เปล่าว่างก็ยังมีหลายเนาะพื้นที่ที่จะให้เอาเซาหรือสร้างสิ่งอาคารอย่างต่างๆเนาะในก็ถือว่ายังบ่หนาแน่น ประชากรก็ล้านป่ายเองเนาะสำหรับอยู่ในเวียงจันทน์ อ่าในนครหลวงนี่บ่ได้หลายเนาะ ในช่วงระยะนี้ก็จะเห็นว่ามีข่าวเนาะเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นน้ำท่วมฝนตก ก็ถือได้ว่า ปีนี้ฝนดีเลยแหละเนาะบ่ได้เฉพาะตั้งแต่อยู่ในลาวเฮา อ่าก็จะเป็นประเทศ อ่าเพื่อนบ้านของเฮานี่แหละเนาะประเทศใกล้เคียงของเฮานี่เวลาฝนตกมาเพิ่นก็ท่วมคือกันเลยเนาะมันมีการสภาพอากาศของโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะมันบ่คือเก่าแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ ฝนตกแล้วก็จะเจอพายุเจอหลายๆอย่างและสภาพของโลกมันบ่คือเก่าแล้วเนาะอันนี้จะแม่นเป็นห้องหมอเศรษฐาเนาะนี่ห้องหมอเศรษฐาห้องหมอศูนย์กลางของลาวเฮา อันนี้ ปัจจุบันนี้ก็จะมีเศรษฐา มโหสถ อ่าศูนย์กลางห้อยสามห้อยห้า อ่าแล้วก็จะเป็น อ่าอยู่ทางด้าน อ่าเส้นทางที่จะออกไป หนองบึกพุ่นเนาะ มันก็จะมีหลายโพสปัจจุบันนี้ถ้าเป็นห้องหมอของหน่วยงานรัฐห้องหมอของภาคเอกชนจังซี่ก็มีคือกันเนาะ ก็จะมีหลายจุดคือกันในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆกันนี่ก็คือแถวดอนนกคุบนี่ก็จะแม่นเป็นของหมอเกษมราษฎร์เนาะ นี่ถัดต่อจากนี้ไปอ่าแถว ถัดต่อจากสี่แยกไฟแดงนี่ไปเลี้ยวทางกำซ้ายนี่เนาะ อันนี้เขาก็จะมาฮอดแถวดอนกอยแล้วเนาะขับรถแป๊บเดียวทุกคนเนาะมาฮอดดอนกอยแล้ว เส้นทางก็ยังแคบอยู่ทุกท่านเนาะถ้าว่าแล้วแต่มันก็บ่ถึงขั้นว่าจะแน่นเนาะแต่มันก็ยังสามารถ ไปได้ บ่ถึงขั้นว่า หลายขนาดนั้นเนาะ นี่ อันนี้จะแม่นเป็นบ้านดอนกอย อากาศที่มี ฟ้าแดดประมาณแบบนี้เนาะเชื่อใจบ่ได้เนาะ แรงมาตกท่วมเราได้ทุกคนเนาะอยู่เวียงจันทน์นี่จะเป็นประมาณนี้เลย ในระยะนี้แหละแม่นตอนสวยแบบนี้แม่นแดดตอนเช้าก็ตกไม่ยิบไม่ยอมเนาะแล้วตอนแรงก็ตกแห้งเลยแหละตอนแรง ตกเป็นเวลาหลาย นาทีเป็นชั่วโมงก็ถือว่าน้ำท่วมขังเลยเนาะคือดังที่ทุกท่านเห็นพื้นมันเปียกๆนี่เนาะฝนหากระเซ้าทุกท่าน หากระเซ้าไป เมื่อบ่โดนมันนี้เนาะที่ข้าพเจ้าก่อนที่จะมาบันทึกภาพนี่เอง จุดนี้เป็นเส้นทางที่จะลัดออกไปใส่เส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปี ออกไปพ้นแห่เนาะนี่ทางด้านนี้ คือรถบรรทุกที่เพิ่นเลี้ยวนี่เนาะโอ้ มีการต่อพ่วงอยู่เนาะ เอารถฉุกเฉินมาทางด้านหลัง ออกมาตั้งแต่ทางของหมอเกษมราษฎร์เนาะ อันนี้เขามาฮอดบ้านโพนป่าเป้ากันละ ออกจากโพนป่าเป้าไปก็จะแมนเป็นโพนทันเนาะทุกท่านนี่ทางด้านจุดนี้บรรยากาศเบื้องท้องฟ้าครึ้มครึ้มพูนเลยพูนพูนพูนเนาะ ลักษณะฝนที่ตกแน่นอนแหละเนาะตกทุกมือเลย ตกทุกมือตกทุกระยะเลยในปัจจุบันนี่ นี่อันนี้บรรยากาศอยู่ที่บ้านโพนป่าเป้า ทุกท่าน ออกจากนี้ไปก็จะเป็นเป็นโพนทัน ถามว่าไฟแดงอยู่ลาวเฮามันก็มีบ่มีทุก สามแยกสี่แยกครับแล้วเนาะแต่ว่า บางจุดก็ไฟแดงตายก็มีเนาะ อ่ามือใหม่แน่นอนเนาะขับรถแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถเราอ่ะเราขับรถเรายังก้มเบิ่งพวงมาลัยอยู่เนาะ ไปทุกท่านเดี๋ยวพาพามาเบิ่งบรรยากาศทอมาทางด้านนี้ก็คือ อ่ายังอยู่ในบ้านโพนป่าเป้าอยู่เนาะเมืองศรีอ่าโพนป่า มันเป็นอ่าเมืองจะแม่นเมือง จัน ศรีสัตนาคมั้งเนาะ ศรีสัตนาค แล้วก็จะแม่น จันทบุรี ไสเศรษฐา อ่าแล้วก็ศรีโคตบองเนาะ สี่เมืองนี่มันจะมีชายแดนร่วมกันเนาะที่นอนอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมือง มันบ่ถึงขั้นว่าอ่าเป็นเมืองใดเมืองเดียวเนาะที่เป็นเทศบาลเอิ้นว่าเป็นศูนย์กลางใจกลางเมืองเนาะมันจะแบบว่า คนละฟากคนละหน่อยเนาะคล้ายๆกันอ่าสมมุติว่าอยู่ทางด้านของเมืองศรีโคตบองอย่างซี่ก็แม่นสนามบินเนาะสนามบินสากลวัดไตก็จะแม่น ขึ้นกับเมืองศรีโคตบอง ถ้าว่าในส่วนของ แคมป์ของสิมันก็ขึ้นกับจันทบุรีอ่าทางฟากทางด้านนี้ที่ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะ มันก็จะแม่นขึ้นกับไซเศรษฐาเนาะ ทางด้านนี้ ศูนย์การค้าลาวไอเต็กบอเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงบอจังซี่มันก็ขึ้นกับ เมืองไซเศรษฐา อ่าแป๊บเดียวเนาะออกมาฮอดแถวใกล้ๆกันกับ สี่แยกไฟแดงโพนทันหรือว่าใกล้กันกับเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงแล้วก็ศูนย์การค้าลาวไอเต็กเนาะก็ซื้อในส่วนของทางด้านหน้านั่นเอง อ่าบ่โดนเลยเนาะแต่ว่าอยู่นี่มันก็ยังเป็นถนนกำแพงเมืองอยู่ทุกทานสำหรับถนนที่เอิ้นว่า ถัดต่อออกจากถนนนี้ไปเนาะเราก็จะแม่นเป็น ถนนไกรสอนพงวิหารเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเบิ่งเด้อ เป็นเนาะใด นี่ก็จะมีป้ายบอกทางเลยเนาะ ไปซื้อเส้นทางเลขที่สิบสามใต้อ่าดงปลาน เลี้ยวทางกำ ซ้ายมือ ถ้าเขาออกไปซื้อจังสิ ก็จะออกลัดออกจากตอนนี้ไปเนาะ นี่จะเป็นสี่แยกไฟแดงโพนทันเนาะทุกท่าน เลี้ยวทางก้ำขวามือจะแม่นเข้าไปในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง นี่ก็คือดังภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เนาะ อ่าเข้าไปทางด้านนั้นมันก็จะลัดออกไปใส่บ้านโน้นหวาย อ่าหนองคำสร้าง หัวขวา ลัดออกไปทางสถานีรถไฟเวียงจันทน์คำสวาทเนาะไปทางนี้ก็ได้เนาะสถานีรถไฟเวียงจันทน์คำสวาทมันออกไปทางเส้นทางเส้นนี้ เพราะว่า มันจะส่วนหลายหากว่ามีรถผู้โดยสารที่มาส่งผู้โดยสารเนาะถ้าว่าต้องการไปสถานีรถไฟคำสวาทเขาจะจะมาเส้นทางเส้นนี้ทุกท่านเนาะออกมาจากตัวเมืองนั่นแล้วก็เข้าไปภายในนี่เนาะ อ่าออกมาตั้งแต่ทางด้านของ ธาตุหลวงเนาะเพราะว่า เส้นทางออกธาตุหลวงนั้นจะลัดออกไปใส่ตลาดเช้าเด้อเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งว่า ถ้าว่าเราต้องการเนาะที่จะเดินทางมาที่สถานีรถไฟ ลาวไทยเนาะที่เอิ้นว่าสถานีเวียงจันทน์คำสวัสดิ์นั่นเนาะก็คือไล่มาเลยนะตั้งแต่จุดที่อันสี่แยกไฟแดง โพนทันนี่เนาะก็ออกผ่านมานี่ ผ่านศูนย์การค้าลาวไอเต็กหรือว่าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นี่เนาะ นี่เนาะ อันนี้จะเป็นศูนย์การค้าลาวไอเต็กแล้วก็นี่จะเป็นเป็นบิ๊กซี นี่เนาะ บิ๊กซี อ่าก็จะผ่าน ของตลาดหลักทรัพย์ลาว อ่าจุดนี้ก็จุดนี้จะเป็น ยังนอนอยู่ถนนกำแพงเมืองอยู่เนาะ ก็ถือว่าไกลเติบเลยสำหรับถนนกำแพงเมืองนี่เส้นนี้ถือว่ายาวเลยแหละทุกท่านเนาะมันจะไปแยกอยู่ สามแยกอ่าไฟแดง ฝอสังแสงเนาะจะไปสิ้นสุดอยู่นั่น แล้วก็จึงเป็นจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเส้นทางของถนนไกรสรพงษ์วิหารเนาะ อ่าบรรยากาศในมื้อวันเสาร์ ศูนย์การค้าที่คนนิยมมาเนาะสำหรับอยู่เวียงจันทน์เนาะนี่หรือว่าอยู่ลาวฮะนี่ใน ก็จะแม่นเป็นลาวไอเต็กเดือทุกทานค่อนข้างว่าจะมาหลายเพราะว่า ในทุกอาทิตย์ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนาะเพิ่นจัดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยแล้ว มันก็จะมีครบวงจรเนาะอยู่ในนั่นเนาะมี เครื่องลิ้นสำหรับเด็กน้อยอ่าเป็นโซ บ่อนที่เอิ้นว่าฮอเนาะใส่จัดวางแสดงใส่จัดกิจกรรมต่างๆจังซี่มันก็ มีเดินจอดรถเนาะที่ว่ากว้างขวางหลายอ๋ออันนี้เป็น แกะสลักของพุทธรูปเนาะ ได้จากหิน หินอ่อน นี่อันนี้จะเป็นเป็นบ้านห้องแก่เนาะทุกท่าน แล้วก็ถัดต่อจากนั้นไปก็จะเป็นเป็นบ้านศรีวิไล อ่าบ้านเวียงเวียงเจริญเนาะบ้านศรีวิไลศรีวิไลจะอยู่อ่าไซธานีพุ่นเนาะ อ่าอยู่ใกล้ๆกันกับคำฮุงพุ่นอันนี้จะเป็น เป็นเวียงเจริญเด้อทุกท่านเขาจะว่าผิดเนาะ นี่ ตามสายทางเขาก็จะเห็นห้างสะดวกซื้ออย่างต่างๆเนาะ เรียกตามสายทางนี่ เราจะปัจจุบัน เชื่อว่าสงครามห้างสะดวกซื้อก็ว่าได้เนาะอยู่ลาวนี่ถือว่าโอ้ในนครหลวงนี่ มีสาขา หลายเนาะแล้วก็แข่งกันในเรื่องของการที่สาขาต่างๆ อืม อันนั้นก็จะแม่นเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น เนาะเป็นสาขาที่สองเด้หาชื่อบ่ผิดทุกท่าน สำหรับสาขาอยู่นี่ สาขาท่าหลวงนี่เนาะ ข้าพเจ้าบ่จื่อบ่ได้เพราะว่าสาขาเวลาแมนอยู่อันวัดวัดไตเนาะ บ้าน ทางวัดไตพูนสาขาทางอีทเลย ปัจจุบันนี้สาขาที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยก็คือมันอยู่ที่โนนสะอาดเนาะสาขาที่สิบเก้า เนี่ยมันจะติดแบบนี้เลยยาวออกประมาณนี้เลยสำหรับไฟแดง ธาตุหลวง จุดนี้ก็ค่อนข้างว่าจะติดหลาย จุดนี้หันละเป็นถ้าว่าฝนตกหนักมาแล้วแม่นน้ำท่วมขังเลยเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าว่า หาฝนบรินตลอดเนาะถ้าฝนตกหยุดมันก็จะแห้งไวนะเส้นทางเส้นนี้มันเป็นแบบว่าน้ำไหลบ่ท่วงทัน เส้นทางเส้นนี้ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาลูกค้าโค้งออกไปสถานหลวงเด้อเพราะว่า เราจะพาลูกค้าไปเบิ่งว่าถ้าว่าเขาออกมาเนาะตั้งแต่สี่แยกอ่าพลทันเนาะออกมาตั้งแต่ อ่าสถานีรถไฟ มันจะเป็นอะไรเนาะ ฮะขออนุญาตหลุดจาก เรียบเนาะ เรียบ คือ โปะ นี่ ยาวเลยเนาะติดยาวเลยเนาะสำหรับรถใน เส้นทางเส้นนี้เพราะว่าออกมาตั้งแต่ทั้งศูนย์การค้าลาวไอเต็กจังซี่เนาะ แล้วก็เป็น เส้นทางที่เขาจะเข้า ออกเส้นทางที่เขาจะแยก นี่มันจะมีรถเพิ่นแล่นอยู่ดีเนาะนี่เด้ออันนี้จะเป็นรถสาธารณะ รถเมล์สีเขียวเนาะจะแล่นอยู่ทุกเส้นทางเลยแหละแล้วมันก็จะมีตาตารางออกก็จะมี ที่เอิ้นว่า จุดหับเนาะแต่ละจุดนั่นเอง เพราะข้าพเจ้าสีเลี้ยวทางกำซ้ายเนาะก็ต้องได้มาอยู่ทางจุดนี้ อยู่ทางฝากกำนี้เนาะ อืม ไฟแดงตัวนี้หันจะโดดแน่น้อยหนึ่ง ค่อนข้างว่าจะโดดเลยแหละ แต่ละเทื่อนี่จะแม่น ท่าโดดเลย เขียวข้างหน้าแล้ว เขียวแล้วเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็ยังบ่เบิดดอกเนาะ ข้างหน้าไปแล้ว ข้าพเจ้าอั่น มานี่จอดประมาณสามไฟแดงเนาะจึงอั่นฮอดจึงได้ไปเนาะถ้าเอารถใหญ่มา รถจักรกับใครแน่เขาสามารถซิกแซกแล้วก็สามารถอั่น ไปได้ง่ายกว่า นี่ แดงซ้ำบ่ทันซ้ำเนาะ จุดนี้หั่นเขาจะเห็นอยู่ใน Facebook เนาะแชร์กันหลายข่าวฝนตกมา จุดนี้ถือว่า ติดอันดับ ของน้ำท่วมขังเลยเนาะสำหรับสี่แยกไฟแดงจุดนี้ ทั้งทั้งที่จุดนี้มันก็เบิ่งมันก็คือโนนอยู่ในทุกทาน นี่มันจะแยกออกไปใส่หัวขวาเนาะแยกออกไปใส่อัน ทาง อ่าอามอนเนาะลัดออกไปใส่หน้าอ่าลัดออกไปใส่หอประชุมแห่งชาติ แล้วก็เป็นทางที่เขาสามอ่ารีเทิร์นกลับ ออกไป ท่าบกทางนาแล้งเนาะหรือว่า กลับออกไปใส่สถานีรถไฟเวียงจันทน์คำสวัสดิ์ก็ได้เนาะสำหรับเส้นทางเส้นนี้ ตัวนี้ฮะนะมันแยกออกไปได้หลายจุดเนาะอันนี้จะถ้าออกไปซื้อ ซื้อทางนี้ละแม่นออกไปใส่ถนน ไกสอนพรหมวิหารเนาะ อ่าออกไปใส่ สถานีรถไฟอ่าลาวจีนอ่าอยู่ที่อัน เมืองไซธานีเขตบ้านดอนหนูนเนาะก็คือมันขี่ออกไปซื้อนี่แล้วก็เลี้ยวทางก้ำ ขวามือ มันจะเป็นสุดอะสุดกับถนนกำแพงเมืองจะแม่นไปสุดอยู่ทางด้านหน้าทางงาน สี่แยกไฟแดงขวาสังแซงเนาะ อันนี้จะแม่นเป็นสี่แยกไฟแดงธาตุหลวงเด้อทุกท่านจุดนี้เขาเลี้ยวทางก้ำซ้ายก็จะแม่นเข้าในตัวเมืองอ่าไป ธาตุหลวงไปตลาดเช้าเนาะไปแคมป์ของก็จะแม่นเลี้ยวทางก้ำ ซ้ายมือเนาะ มันเป็น อ่าสี่แยกไฟแดงที่ว่าใหญ่แล้วเนาะทางจุดนี้ ถ้าเป็นช่วงแรงๆของมือปกติแถวนี้อาจจะสับสนเลยแหละเนาะเส้นทางแถวนี้ ค่อนข้างว่าจะมีรถสัญจรหลาย การนำใช้ยานพาหนะในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นในแต่ละวันในแต่ละเดือนเลย โดยเฉพาะรถส่วนตัวนี้เนาะเกือบว่าทุก เฮือน ขีดไล่มีก็แม่นหนึ่งคันเนาะคันว่า บางครอบครัวนี่มีคนอยู่นำกันสามคนนี่ก็แม่นสามคันเนาะสำหรับรถที่เป็นรถใหญ่อ่ารถจักรนี่บ่เว้าเลยเนาะอ่าครอบครัวละสามคันแล้วก็คนที่เอิ้นว่าเผื่อว่าเพิ่นบ่มีรถอ่าที่เป็นรถใหญ่จังซี่เนาะเพิ่นก็จะมีเป็นรถจักรอ่าก็จะมีมีมีทุกคนเลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ข้าพเจ้าเข้ามายาวทางก้ำซ้ายเนาะแล้วก็จะมาแถวบ้านอ่าธาตุหลวงธาตุหลวงกลางเนาะอ่าธาตุหลวงเหนือธาตุหลวงกลางธาตุหลวงใต้อ่านี่อันนี้จะเป็นธาตุหลวงพลาซ่าทางด้านนี้แถวนี้จะเป็นขายพวกเครื่องใช้อ่าเฟอร์นิเจอร์อ่าเครื่องใช้ในครัวเรือนอย่างต่างๆแถวนี้ก็จะมีหลายเนาะในสองข้างทางนี่อ้อมหอมหอมซาลาเปาอยากเข้าเลยบัดนี้จักโมงตอนนี้แม่นสิบห้าโมงอืมอยากเข้าพอดีอ่ะตัวนี้มันจะเป็นแยกเนาะอ่าเลี้ยวทางก้ำขวานี่แม่นเขาจะเข้าไปออกไปใส่อันถนนไกรสอนของวิหารเนาะหรือว่าออกไปใส่โพนเค็งอาจจะเป็นเส้นทางเลียบกำแพงของอ่าวัดธาตุหลวงเนาะหรือว่าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเองถ้าเขาออกไปซื้อก็แม่นออกไปใส่ตลาดเช้านั่นเองสำหรับเส้นทางเส้นนี้เอาไต่ไฟขอทางจะสิเลี้ยวเลยไต่ไฟขอทางอ้าวคากันอยู่นี่เลยเนาะเอออู้คากันได้อยู่ถึงพูดเนาะอังกันอยู่นี่ละบาดนี้ตายแล้วนี่มันเป็นสี่แยกบ่ครึ่งบ่กึ่งกันเนาะมันจะมาแยกทางจุดนี้นี่เข้าไปนี่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่ยาวเลยทางด้านนี้ติดยาวเลยบ้านธาตุหลวงเด้อทุกท่านเนาะทางด้านนี้จะมันเกินกำแพงอ่าวัดธาตุหลวงอันนี้ทางด้านรูปจุดนี้บรรยากาศในปัจจุบันเด้อบรรยากาศในตัวเมืองของเวียงจันทน์ในเส้นทางแถวนี้เนาะถามว่าแล้วก็เป็นการพาทุกท่านมารอเบิงขอบเขตในของบ้านเฮาเนี่ยต่างๆจังซี่เนาะออกมาทางด้านนี้นี่หมากทุเรียนหมากทุเรียนนี่ก็โอ้หลายเนาะปัจจุบันนี่ถือว่า กินจนเบื่อพูดแล้วเนาะ เพราะว่ามันมีราคาค่อนข้างว่าที่จะแต่จับต้องได้เนาะส่วนหลาย ปัจจุบันนี้ก็บ่ได้ราคาฮอดหนึ่งแสนกีบหรอกเนาะ ก็มีแต่เก้าสิบปลายพันแปดสิบเจ็ดสิบจังซี่เนาะ ก็เป็นหมากทุเรียนที่นำเข้าเนาะเอามาตั้งแต่ทางประเทศไทยจังซี่เนาะสวนทางไทย ซิวขนาดนะเจ้าก็เลยเนาะย่างข้างทางยังกินอัน อ่าอีหยังเนาะกินเมี่ยงเนาะไผกินเมี่ยงซิวขนาดเนาะโอ้ยกระโปรงเจ้ากระพือวักพือว่าปั่นบ่ย่านรถดาดเจ้าเลยเนาะคนซิวกับซิวเกินไป อันนี้เขาเจ้าจะออกไปซื้อ ไปซื้อก็จะแมนเทินว่าถนนเช้าสามสิงหาเนาะออกไปใส่ก็จะแมนเป็นตลาดเช้าอ่าใส่ตลาดเช้าใส่ประตูไซจังซี่เนาะสำหรับเส้นทางเส้นนี้เราเรียกอันนี้มันใจกลางเมืองอะไรทุกทานเนาะแถวนี้ถ้าว่าเขาจะเข้าไปธาตุหลวงก็จะแม่นอันเกี่ยวทางก้ำขวามือนี่แล้วนะก็จะแม่นเข้าไปทางอ่าทางด้านอ่าเส้นทางด้านหน้าเนาะของทำเนียบอ่าทางด้านหน้าของสภาสภาแห่งชาตินี่ถนนสามสิงหาอันนั้นก็จะแม่นเป็นตึกของโคลาวทาวเวอร์เนาะห้องการสำนักงานนี่อย่างต่างๆเส้นทางโล่งเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าประตูซ้ายเจ็ดร้อยเมตรเนาะนี่เดี๋ยวบ่ได้อันนี้จะเป็นโคลาวทาวเวอร์นี่น้ำโห้งเนาะจุดที่มันลุกน้ำไหลมาได้ก็จะโห้งเลยเวียงจันทน์คอลเลจนะทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องการสำนักงานของรัฐบาลเนาะเข้ามาเขาในนับจากนี้ไปก็จะเป็นห้องการสำนักงานของรัฐบาลเนาะอันนี้ก็จะเป็นของกระทรวงการเงิน กระทรวงการต่างประเทศเนาะทางต่อมาอันนี้กระทรวงการต่างประเทศต่อไปก็จะเป็นเป็นสสถานทูตของเวียดนามประจำลาวก็จะเป็นอยู่นี่จะเป็นโรงแรมสุพรรณตราโรงแรมหรูเด้ติดใกล้ๆกันอยู่นี่ออกไปนี่ก็ขึ้นไปดาดฟ้าก็จะแนมเห็นประตูไซเลยแหละเนาะเอาแดง นี่ถ้าว่าเฮาอั่นมาฮอดจุดนี้นี่ให้ระวังเด้อทุกท่านเนาะ อ่า ท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวเนาะหากว่ามาเที่ยวแล้วมาขับรถเลาะเวียงจันทน์จังซี่เนาะ ถ้าบ่ท่านบ่สามารถที่จะออกมาจากฮอมนี้เนาะแล้วลัดออกมาใช้นี้ได้เนาะบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะ มันจะมีป้ายห้ามอยู่เด้อต้องอั่นขี่โค้งออกไปไกลก็นิดหน่อยนึงเนาะแล้วก็จึงออกมาทางด้านนี้แล้วก็จุดนี้หั่น ห้ามล่วงเด็ดขาดเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางที่เขาเข้ามาแต่ในตัวเมืองได้ บรรยากาศเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยเข้าไปตาสาวอันนี้จะเป็นเป็นโครงการที่เพิ่นจะสร้างโรงแรม ใหม่เนาะ ทางด้านใกล้ๆกับประตูไซนี่เลย กำลังวางเสาเข็มตอกเสาเข็มอยู่เนาะอันนี้จะเป็นถนนไกรสอนพงวิหารเนาะเป็นเส้นทางของโครงการรถเมล์ บี อาร์ ที อ่าที่จะดำเนิน ในท้ายปีนี้เนาะเป้าหมายให้สำเร็จในการสร้างสถานีและเส้นทางนั่นเองนี่ก็คือภาพบรรยากาศเนาะที่พาทุกท่านมาเลาะในตัวเมืองของบ้านเฮาแต่กับบทแม่นายเขาว่าเลาะบททุกซอกทุกมุมเนาะวิดีโอนี้มันคือสิยาวเกินไปก็เป็นการนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นในอีกหลายๆมุมก็คือว่า เห็นในมุมมองหนึ่งเนาะอันนี้จะแม่นเป็นโครงการของกอกกอกเมกามาร์ทเนาะ เป็นจะสร้างเป็นศูนย์การค้าเนาะของอ่า บริษัทน่าจะเป็นของงานกอกกอกเนาะของกอกกอกมาร์ทอะไรทุกท่านเนาะนี่เนาะ เป็นเมกาเนาะเป็น ห้างของเพิ่นนั่นเอง